ทุกคนรู้ไหมคะว่าจำปาดะพืชพื้นเมืองของจังหวัดสตูลหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่สวนจำปาดะกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ จำปาดะซึ่งมีแหล่งปลูกสำคัญในพื้นที่อำเภอควนโดนและอำเภอควนกาหลง และกระจายในทุกอำเภอ โดยมีพื้นที่ปลูกรวม 1,372 ไร่ ผลผลิตแต่ละปีประมาณ 1,577 ตัน ฤดูการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีค่ะ
คือจำปาดะที่ปลูกที่นี่นะมันเป็น อัตลักษณ์ของสตูลและปลูกมาตั้งสมัย
ค่ะ
ปู่ย่าตายายนะถึงมารุ่นผมก็เกือบจะเป็นปู่แล้วคือลักษณะโดดเด่นหวาน นะหอม คือที่ดินมันเหมาะกับสตูลนะ
ค่ะ
มันมีรสชาติเกลือนิดๆมันมีรสชาติของรสชาติ
เกลือนิดๆทำให้รสชาติไม่เหมือนใครแล้วก็กลมกล่อมกว่า
กลมกล่อมกว่านั่นแหละ
ใช่ไหมคะ และอย่างนี้การดูแลหรือว่าในเรื่องของเทคนิคการปลูกเนี่ยมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อดูแลไม่ยากหรอกจำปาดะนะจำปาดะนี่ดูแลง่ายที่สุดเน้นคุณภาพไงเพราะว่าผมอยู่แล้วผมจะเน้นคุณภาพอายุต้องได้การเก็บต้องจัด
ค่ะ
นะ
อย่างนี้นอกจากบริโภคแบบผลสดแล้วยังมีการเอาไปแปรรูปกินเป็นอย่างอื่นไหมคะ
คือไปทอดไปทำขนมต่างๆไงนะเอาลูกที่ไม่สวยนะ
ตกเกรดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ตกเกรดเอาไปทอดลูกเกรดจะส่งจะ
ค่ะ ปกติจำปาดะเนี่ยมีหน้าที่ออกผลของเขาไหมคะหรือว่าได้ทั้งปี
คือมันเป็นฤดูเดียวนะจำปาดะนะสิงหานะสิงหาแล้ว เต็มที่แล้วสุกเต็มที่แล้ว
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะชิมจำปาดะสตูล สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ซื้อตามเพจเลยนะสวนตะลีอินก็สั่งออนไลน์เยอะแยะ
อืม เพจ Facebook ใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้รู้หมดแล้วนะทั้งประเทศเลยของผมทั้งหมด 5,000 ลูกไปน้ำดอกไม้ไปไอ้วังทองไป 1,100 ไอ้นี้ 4,000 หมดแล้วนี่ลูกด้วยไม่มีแล้ว
ถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ
ขายดีขายได้ขายดีก็ได้
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะชิมผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสตูลแบบนี้นะคะ ก็ต้องติดต่อมาที่นี่เลย
ครับครับ
แล้วก็จะได้ชิมรสชาติของสตูลแท้ๆนะคะ
ครับครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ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 
งานวันจำปาดะจังหวัดสตูล จัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม จนเป็นงานประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในงานจัดให้มีการประกวดพันธุ์จำปาดะ ชาวสวนจำปาดะจะนำจำปาดะของตนเองออกมาจำหน่าย และโชว์ให้ประชาชนทั่วไปชม การแข่งขันปรุงอาหารโดยใช้เนื้อและเม็ดจำปาดะ เช่น จำปาดะทอด ข้าวเหนียวจำปาดะ ข้าวเกรียบจำปาดะ เป็นต้นค่ะ
เรื่องของการส่งเสริมนะครับประการแรกเลยเราเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่ส่งเสริมเรื่องของการขยายพันธุ์ขยายพื้นที่ปลูกและก็พยายามจะขับเคลื่อนในลักษณะของแปลงใหญ่เพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องของต้นทุนบริหารจัดการเรื่ององค์ความรู้บริหารเรื่องของคุณภาพยกระดับเรื่องของการตลาดเข้ามาเพราะถือว่าจำปาดะเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของ GI ของจังหวัดสตูลที่ได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ หรือเครื่องหมาย GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
นะครับ อันนี้ถ้าเราส่งเสริมรูปแบบของกลุ่มเนี่ยมันจะทำให้ง่ายในการส่งเสริมขึ้นและก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จำปาดะถือว่าเป็นผลไม้สำคัญของจังหวัดสตูลนะคะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นส่งออกเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยได้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหวนมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กี้อยู่กับคุณปฐมสมาน Young Smart Farmer ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปฐม
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบว่าเครือข่าย Young Smart Farmer เนี่ยมีแนวทางในการทำการเกษตรของจำปาดะเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเราเข้ามาเป็น Young Smart คืออยากจะนำแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบน้ำการบริหารจัดการเขาเรียกว่าสร้างคุณภาพให้กับสินค้าของเราอ่ะ
ค่ะ อย่างนี้ได้มีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตหรือว่าการขายด้วยไหมคะ
ก็เมื่อก่อนก็มันมีแบบคือเอาไปส่งตามท้องตลาดใส่รถไปขายเป็นแผงอะไรแบบนี้พอเหมือนใช้เทคโนโลยีคือเกี่ยวกับขายออนไลน์
ค่ะ
ช่วยตรงนั้นได้
ค่ะ
ครับ
ก็คือสามารถขายตรงไปที่ลูกค้าได้เลย
ครับใช่
ใช่ไหมคะ ไม่ต้องผ่านตลาดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลดทอนในเรื่องของระยะเวลาด้วยแล้วก็ต้นทุนในการผลิตด้วย
ครับใช่ ครับใช่
ค่ะ ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะบริโภคจำปาดะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพจนะคะ ที่จะส่งตรงไปถึงทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณปฐมมากค่ะ
ครับ ครับมาเที่ยวสตูลมากินยำบะดะสตูลกันเยอะๆนะครับ